คั่วเปรตปลาไหลสูตรบ่าวเหียน เฮ็ดจั่งใดไปเบิ่งวิธีทำกันเลย สวัสดีครับ เอื้อยอ้ายน้องนุ่งสู่คู่สู่คน บ่าวเหียนชาแนลครับผม มา มื้อนี้สิพามาคั่วเปรตปลาไหลพี่น้อง ได้ปลาไหลมาสองตัว มาเริ่มกันเลยพี่น้อง พริก หอม กระเทียม ข่า ตะไคร้ ตำหยาบใส่กันพี่น้อง ลงไปเลย ใบมะกรูดฉีกลงไปเลยพี่น้อง ฮะ ปั่นปลาไหลเฮาลงไปเลย เอา ปลาไหลเฮาเริ่มสุกแล้วพี่น้อง มาปรุงรส น้ำปลาร้าลงไป 1 ทัพพีพี่น้อง เอาแบบนัวๆเลย ผงนัวครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แถมเอา น้ำปลาครับพี่น้อง ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ นี่ บาดนี้ก็สิใส่ผักลงไปเลยพี่น้อง ผักก็สิมีผักอีตู่ไทย หรือว่าใบกะเพราหั่นล่ะพี่น้อง ใส่ไปเพื่อความหอม แล้วก็สิมียอดมะระพี่น้อง หรือว่าใบมะระ เฮาเด็ดเอาแต่ใบมัน ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ขมๆ อำลำเลยมัน ฝางุ้มไว้พี่น้อง ให้ผักสลด เอ้ย มา มาพี่น้อง แล้ว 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 คั่วเปรตปลาไหลพี่น้อง ขมๆ อำลำเลย มา มาพี่น้องมา เว้าหลายใหญ่ห้างเลยบัดนี้ ลำเลยเด้ <laughs> หิวแล้ว แซ่บๆกันครับผม กะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่บ่กินเอี้ยนกินปลาไหลครับผม มา คันผู้ใดของแซ่บของมักก็มาพี่น้องมา โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน <laughs> ฮ้อนฮ้อนเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย น้ำลายแตก เสียดายแต่บ่มีดีสดนะพี่น้องเนาะ ลืมไปซื้อ <laughs> ดีกรี มาพี่น้องมา โอ้ ขมอำลำเลยพี่น้อง นี่ได้เป็นข้าวเหนียวใหม่พี่น้อง ข้าวเหนียวศรีสะเกษพี่น้อง โอ้ หอมครับ เพิ่นเอามาให้ เอื้อยร้านค้าเพิ่นเอามาให้พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ฮ้อน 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 โอ้โห คั่วใส่ใบมะระพี่น้อง ขมๆ อำลำเลย คั่วแบบน้ำอุจุพี่น้อง โอ้ แซ่บคักพี่น้อง เปื่อยกำลังดีพี่น้อง ผักยอดกระถินพี่น้อง <laughs> บ่มีผัก เลยหักเอาใบกระถินมาฮอง <laughs> คันบ่ฮองก็ย้านมันหล่นโพดพี่น้อง <laughs> หล่นโพดก็บ่เป็นตาเบิ่งเนาะ หูดเลยพี่น้อง อื้อหือ ว้า แซ่บครับพี่น้อง <coughs> อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะคลิปบ่าวเฮียนตัดได้บ่เกิน 8 นาทีพี่น้อง เพราะว่าเมมมันเต็มไว ตัดได้บ่เกินนั้นก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่รับชมคลิปบ่าวเฮียนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์หรือว่ากดติดตามนำแน่ครับเด้อ โอ้โห นำแน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับผม